มาอ่านกันนะพวกเรา การอ่านอย่ามองเพียงว่าเป็นแค่เรื่องกระจิตริดอ่านตำรับตำราหนังสือหนังหากระตุ้นในความคิด อ่านทุกวี่ทุกวันสะสมอย่างน้อยก็วันละนิด อ่านแม้สิ่งใกล้ตัวค้นหาความรู้ต่อยอดในชีวิต ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน อ่านเพื่อครบและก็อ่านเพื่อคิด ทิศทางชีวิตก็จะเปลี่ยนไป ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการท้าให้อ่าน
ครับ ท้าให้อ่าน
ยังคงอยู่กับน้องๆจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
69 ครับ
69 นะคะ และก็โรงเรียนที่เราจะเล่นเพื่อให้นั่นคือโรงเรียนอนุบาลแสงสันติปอสันจังหวัดปัตตานีนั่นเอง
อนุบาลแสงสันติปอสัน ตอนนี้ได้ไปแล้วเยอะด้วย
เห็นไหมนี่อะไร
อะไรฮะ อะไรฮะ
อย่าคิดว่าเป็นเรียงความ
ทำไมครับ
หนามากอันนี้เนี่ยรวบรวมกันนะคะประมาณ
อันนี้ฮะ
9 คน
เรียกว่าทั้งหมู่บ้านเลยนะครับ
ครับผมรวมๆมาให้เรานะคะ ตัวตั้งตัวตีที่จ่าหน้าซอมาชื่อน้อง
ใครฮะ
สุไรยาดอนเลาะนั่นเอง
โอ้รวบรวมจดหมายส่งมาครับจากยะลา
นะคะมาจากจังหวัดยะลานะคะนี่
โอ้ มาไกล
จดหมายนะคะบอกว่าไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าทำไมพวกหนูส่งกันเยอะและหลายคนเพราะว่าพวกหนูเนี่ยชอบดูรายการท้ายอ่าน
โอ้งั้นส่งมาทั้งหมู่บ้านเลยดีกว่า
แล้วก็เลยชวนกันมาดู
มาเลย
ชวนมาดูเสร็จก็ชวนกันเขียนชวนเขียนเสร็จก็ชวนกันส่งมาเลยอย่างนี้น่ารักนะจริงๆเป็นวิธีที่ดีนะยังไงก็ส่งมาที่เดียวก็ประหยัด
ครับประหยัด
นะคะและที่สำคัญก็เป็นผู้โชคดีไปด้วย
โอ้
ได้รับรางวัลนะคะเป็นหนังสือของเราไปวันนี้ไทยรัฐวิทยา 69 นี่เขาสะสมไปได้แล้ว
ครับ
15,000 บาท
โอ้
หนังสืออีก 52 เล่มครึ่งร้อยแล้วนะคะวันนี้จะได้ไปอีกเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะได้รู้กันตอนนี้เตรียมตัวเลย
มาครับพวกเรา
เตรียมตัวเลย
ไปเล่นข้อแรก ไปคัดคนกันเลยครับ
ท้าให้อ่านขออาสาย่อโลกใบใหญ่ที่เต็มไปด้วยความหลากหลายทางวัฒนธรรมไว้ในหนังสือเล่มนี้ครับ อ่านแล้วทุกคนจะได้รู้จักกับวัฒนธรรมของประเทศต่างๆ มากมาย ซึ่งจะทำให้เราเข้าใจความคิดความรู้สึก และรู้วิธีการสื่อสารกับเพื่อนชาวต่างชาติ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วมาร่วมศึกษาวัฒนธรรมต่างๆ และเป็นกำลังใจให้กับน้องๆ โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 69 กันครับ กำลังใจของน้องๆ ก็ยังคึกคักเช่นเคยครับ
ข้อมูลสำหรับคำถามแรกนะคะมาจากหนังสือโจทย์ของเรานั่นเองนะคะมีอยู่ว่าการทักทายค่ะมีอยู่หลากหลายรูปแบบแตกต่างกันไปตามแต่ละวัฒนธรรมของแต่ละประเทศเช่นการยกมือไหว้นะคะการเอาจมูกแตะกันหรือจะจับมือกันถึงเวลาท้ายคิดค่ะ
อ้าวมีใครมีข้อมูลบ้างครับ
การเอาจมูกแตะกันเป็นการทักทายของประเทศอะไรอะคะ
ประเทศอะไรครับ
เอสกิโมปะคะ
เอสกิโมเอาจมูกแตะกันนะครับ
ค่ะ
บางทีเขาก็ถุยน้ำลายใส่มือด้วยกันแล้วเขาก็จับมือกันครับ
จับมือกันทั้งที่มีน้ำลายงั้นน่ะเหรอ
ครับ
โอ้โหไม่อยากจะคิดถึงกลิ่นเลยเนาะแต่อาจจะเป็นวัฒนธรรมอ่ะเนาะ
เขาอาจจะมีวิธีการทักทายมาให้แล้วเขาอาจจะถามว่าอันนี้เป็นวิธีการทักทายของประเทศอะไรค่ะ
ยกตัวอย่างได้ไหมครับ
การโค้งคำนับหลายๆครั้งเป็นของประเทศญี่ปุ่นค่ะ
โค้งคำนับหลายๆครั้งโอ้แล้วน้ำในหูมันจะเท่ากันไหมฮะอย่างเงี้ยไม่มึนเหรอครับ
จนกว่าแขกจะกลับค่อยหยุด
ตาย
โค้งอะค่ะ
เลยเมื่อไหร่มันจะกลับแล้วนะเฮ้ยอ่ะมา เมื่อไหร่จะกลับครับตอนนี้ไม่ไหวแล้วครับขนาดนี้เลยเหรอตายเข้าโรงพยาบาลแน่ๆอะไรครับ
คนญี่ปุ่นถ้าเขาจะนั่งก็เจอแขกอะไรเขาก็จะโค้งตัวลงเล็กน้อย
อ๋อถ้าเจอแขก เจอคนไทยโค้งไหมฮะ
หนูว่าไม่นะคะ
คนไทยไม่โค้งเจอแขกโค้งไปทวงหนี้ไงครับ
ไม่ใช่
อะ
หนูว่าโค้งค่ะ
โค้งแขกก็คือหมายถึงแขกที่มาเยี่ยมเยียนกันนะครับนน
บางทีเขาก็ทักทายเหมือนไทยแล้วก็เอาอกชนกันอังกฤษอะครับ
เฮ้ยจริงเหรอทักทายแบบไทยยังไงฮะ อ๋ออย่างเงี้ยเหรออ๋อ เอามาสนุกสนุกอ้าวปึ๊บอ๋อ คือการทักทายอ๋อเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเอาแล้วครับเรื่องของการทักทายจะเป็นยังไงนะครับมาฟังคำถามจากพี่ทรายเลยครับ
คำถามนะคะมีอยู่ว่าการจับมือนะคะจับมือกันเนี่ยเพื่อทักทายจะใช้มือขวาจับเสมอเพราะเหตุใดระหว่างข้อกอไก่นะคะเพื่อแสดงว่าเราไม่ได้พกอาวุธหรือว่าข้อขอไข่เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยถนัดมือขวาค่ะ
การทักทายโดยการจับมือเป็นการทักทายแบบสากลที่คนส่วนใหญ่นิยมใช้ เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมต้องจับด้วยมือขวา
ถ้าพร้อมแล้วท้าให้ตอบเลยค่ะ
มาครับ โอ้โหโอ้โหมาด้านบนนี่วิ่งสวนกันนะฮะ วิ่งสวนกันไปมานะครับ ส่วนน้อยนะครับสำหรับขอไข่
ผลการเลือกออกมาแล้วนะคะเอามาคุยกับฝั่งนี้ก่อนเลยดีกว่า
เพราะคนส่วนใหญ่ถนัดมือขวาเลยครับถึงยื่นไป
ครับ เพราะว่าเขาถนัดมือขวาเขาก็ต้องใช้มือขวาจับครับ
จะมาซ้ายได้ไงนะลำบากนะอันนี้ยื่นมาปุ๊บไม่ตรงมือกันงงใช่ไหมฮะ ส่วนใหญ่ก็มือขวากันง่ายๆนะครับ
เพราะว่าผมเห็นแต่คนฝรั่งเขาจับมือข้างขวาครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่ก็เลยคิดว่าเพราะเขาถนัดขวา
ครับ
ใช่ไหมฮะ
มันง่ายดีนะ
ง่ายๆอ้าวมาเพราะแสดงว่าไม่พกอาวุธ
เพราะว่าอาวุธต้องถือเฉพาะแต่มือขวาเพราะว่าเวลาจะฟันมันจะได้แบบถนัดแต่ถ้าเกิดถือมือซ้ายแบบมันจะฟันไม่ถนัดนะครับ
อะไรกันครับเดี๋ยวนี้ก็พกกันอย่างนี้แล้วเนี่ยอาวุธเนี่ยพกตามเอวแล้วไม่เคยเห็นตำรวจค้นเหรอ
เคยอ่านในหนังสือ
อ่านในหนังสือมา
ถ้าเกิดเราจับมือเขาด้วยมือขวาแสดงว่าไม่ได้พกอาวุธมาว่า
ครับ
อาวุธต้อง จับด้วยมือขวาครับ
ยังยืนยันอยู่
ถ้าคนเขาจับมือด้วยมือซ้ายแสดงว่าไม่ให้เกียรติผมครับ
เหรอไม่ให้เกียรติให้รักกันว่างั้น อ๋องงกันนะ <laughs> น้องพลอย
ก็เคยเจอเปิดเจอค่ะ ประเทศเนปาลนะคะเป็นประเทศที่เกิดสงครามบ่อยมากที่สุด
ครับ
เขาก็ถ้าจับมือให้จับมือขวาแสดงว่าไม่พกอาวุธมาค่ะ
งี้ไม่พกอาวุธ
อะไรกัน
ยื่นมือซ้ายปั๊บ
พกมาค่ะ
อ๋อนี่
แล้วจับทำไมล่ะยังจะจับอีกอยู่ดีอ๋อพอจับมือซ้ายปุ๊บแอบยึดไว้มือขวาล้วงอาวุธทำร้ายเลยอย่างเงี้ยเหรอโอ้โหซับซ้อนมาก
โอ้
เราจะต้องมาฟังคำตอบกันว่าทำไมนะคะการจับมือไว้ท้าทายถึงต้องใช้มือขวาเสมอคำตอบที่ถูกต้องคือ
ในข้อนี้จะมีผู้ผ่านเข้าไปสะสมขุมทรัพย์หนังสือให้โรงเรียน 25 คนหรือ 5 คน
ก็ไก่นั่นเอง แสดงว่าไม่ได้พก
ครับ
ในยุโรปสมัยโบราณเมื่อผู้ชายออกจากบ้านจะถืออาวุธไว้ที่มือขวาเสมอเพื่อเตรียมพร้อมในการต่อสู้แต่ถ้าพบคนที่เป็นมิตรก็จะยื่นมือขวาออกไปเพื่อพิสูจน์ให้อีกฝ่ายเห็นว่าไม่มีอาวุธในมือจากนั้นค่อยจับมือกันพร้อมกับเขย่าเพื่อให้ฝ่ายตรงข้ามเห็นว่าไม่ได้ซ่อนอาวุธไว้ในแขนเสื้อดังนั้นการจับมือต้องใช้มือขวาเสมอครับ
ผ่านเข้าไปต่อข้อที่2ถึง25 คนด้วยกันแหมมีเปอร์เซ็นต์ที่จะสามารถสะสมหนังสือนะเพื่อเล่นเพื่อให้เพื่อนได้เยอะมากเลยนะ
อีก25เล่มนะครับถ้าเอกฉันท์นะครับ
25เล่มด้วยกันนะถ้าเป็นเอกฉันท์นะแต่คราวนี้ก็ต้องมาลุ้นว่าจะสามารถเลือกคำตอบที่ถูกต้องได้หรือเปล่าเตรียมตัวเลยค่ะ
ครับ มาครับข้อนี้ เราไปเล่นเพื่อให้กันเลยครับ
คำถามข้อที่ 2 นี้เป็นการสะสมขุมทรัพย์หนังสือครับตอบถูก 5,000 เอกฉันท์ทวีคูณนั่นคือตอบถูกเกินครึ่งรับขุมทรัพย์หนังสือ 5,000 บาทแต่ถ้าตอบถูกแบบเอกฉันท์คือทุกคนตอบถูกเหมือนกันหมดครับรับขุมทรัพย์หนังสือเป็นทวีคูณคือ 10,000 บาทไปเลยครับ
คำถามอ่านสดสำหรับวันนี้นะคะจะมีป้ายนะหลายๆป้ายให้น้องๆได้อ่านกันนะคะถ้าพร้อมไปอ่านแล้วก็ท้าให้คิดเลยค่ะ
น้ำตกเนื้อหมูตับหวานแกงอ่อมต้มแซ่บ ซอยจุ
ซอยจุ
ซุป ข้าว
สงสัยต้องซอยจุนี่แหละ
แซ่บ
โอ้
ผัดไข่ หมูกรอบผัดพริกคะน้าหมูกรอบคะแนงหมูกรอบผักบุ้งไฟแดง กุ้งปลาหมึกปลาช่อนผัดเห็ดฟางต้มแซ่บซุปเปอร์ยำวุ้นเส้นรว มมิตร
ชอบที่สุดคือซอยจุ อ้าวมาคิดกันเลยครับว่าไงครับน้องพลอย
เพราะว่าขะแหนงค่ะน่าจะเป็นพะแนงอะค่ะ
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าแม่หนูอะค่ะเขาเคยแกงพะแนงหมูให้กิน ก็เป็นน่าจะเป็นว่าพะแนง
แม่ไม่เคยทำคะแนงขะแหนงอะไรเลย
ไม่เคยค่ะ
ขนงมันเป็นชื่อผักชนิดหนึ่งครับ
อ้าวนี่บอกไม่มีนี่บอกไม่มีคนละบ้านกันคนละบ้านกัน
มัน คล้ายๆเหมือนกับกระหล่ำเล็กๆอ่ะ
มินิกะหล่ำ
เขาเรียกกันขะแนงครับ
ขะแหนงนะครับ
แซบมันมี3ประโยคเลยใช่ไหมคะ น่าจะถามว่าคำว่าแซบคำไหนเขียนถูก
มีแซบสามเลยเหรอพี่ไม่ทันสังเกตแบบไหนครับ
แบบไม่มีไม้เอกแล้วก็แบบมีไม้เอก
มีไม้เอกด้วยไม่มีไม้เอกด้วย
มันออกเสียงเดียวกันแต่เขียนไม่เหมือนกัน
ออกเสียงว่า
แซบ
ความหมายเหมือนกันไหมครับ
น่าจะเหมือน
น่าจะเหมือนกันแปลว่า
แซบ
แปลว่าแซบไม่แปลให้เราเลยเหรอฮะ
อร่อยว่าอร่อย
อร่อยแปลว่าอะไรอีกครับ
อร่อย
อร่อย มาแบบสั้นๆว่าไงจ๊ะ
ก็ถามว่าไอ้นั่นนะคำว่าต้มแซ่บซุปเปอร์อย่างเงี้ยค่ะ
ทำไมครับ
ว่ามันหมายความว่าอะไร
โอ้หนูรู้ความหมายไหมครับ
รู้ค่ะ
แปลว่า
ต้มแซ่บตีนไก่ ใช่ปะ
<laughs> บอกว่ารู้ยังมีใช่ป่ะอีกอะอะไรครับ
รายการเมนูอาหารนะคะมันเป็นอาหารของภาคไหน
ภาคไหนจ๊ะ
ภาคอีสานค่ะ
รู้ได้ไงจ๊ะ
เพราะว่ามันเป็นแบบมีส้มตำไก่ย่างมีข้าวเหนียวมีต้มแซ่บมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ช้อยน่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสานใช่ป่ะ
มีภาคไทย
มีภาคไทยด้วย DVD แล้วภาคไทยแหมคำถามจะเป็นอะไรฟังจากพี่สายเลยจ้ะ
แหมมีคนเดาถูกซะด้วยว่าจะถามอะไรนะคะแต่ว่าเดาถูกก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องตอบถูกนะคะเพราะว่าคำถามคือ คำว่าแซบ ต้องสะกดแบบไหนที่จะถูกต้องนะคะระหว่างแซบ แบบมีไม้เอกกับแซบแบบไม่มีไม้เอกค่ะ
คำว่าแซบนี่พูดกันบ่อยครับแล้วก็เห็นกันบ่อยมากแบบไหนที่สะกดถูกต้องครับ
ถ้าพร้อมแล้วท้าให้ตอบเลยค่ะ
กอไก่หรือขอไข่มา
ในข้อนี้ครับสะสมขุมทรัพย์หนังสือ
อยู่ด้านบนนี่แบ่งกันไปครับ
น้องๆส่วนใหญ่เลือกตอบกอไก่ครับแซบต้องมีไม้เอก
ตอบแล้วเรียบร้อยนะคะไปถามกันก่อนนะว่าทำไมถึงตอบแบบนี้
ไม่มีไม้เอกเพราะ
เพราะว่าที่มีไม้เอกเมื่อกี้มันเหมือนชื่อร้านอาหารหรือว่าชื่อคนอะไรเงี้ยเพราะมันมีข้างล่างว่าโทเป็นภาษาอังกฤษอะค่ะเพราะนี้ต้มแซ่บมันไม่มีไม้เอกส่วนต้มแซ่บซุปเปอร์ก็ไม่มีไม้เอกอันนั้นมันน่าจะเป็นชื่ออาหารมากกว่า
คิดว่าพ่อค้าแม่ค้าเขียนถูกละแซบมีไม้เอกคือชื่อร้านว่าไงครับออม
อ่านเจอในหนังสือภาษาพาทีค่ะเขาบอกว่าคำว่าแซ่บมันไม่มีไม้เอกอะค่ะ
ภาษาพาทีอันนี้อ่านเจอครับ
เอามาฝั่งนี้บ้าง
แซบไม้เอกเห็นที่ไหนกัน
เห็นในร้านนะคะร้านลาบต่างๆเห็นว่าแซบแซบแล้วก็มีเพลงแซบจี๊ดแซบจ้า
มีแซบจี๊ดแซบจ๊าดมีเพลงด้วย
คำว่าแซบจริงๆอะค่ะมันเป็นไม้เอกป่ะคะเพราะถ้าเป็นแซบอย่างขอไข่อะมันเป็น เหมือนพยัญชนะลดรูปอะค่ะสอเสือกับซอโซ่เหมือนกันใช่ไหมคะ
จะเป็นแซบ
มันจะเป็นแสบอะค่ะ
อ๋อจะแสบ
ใช่ค่ะ
จะไม่แซบ
ใช่ค่ะ
แสบ
มันก็เลยต้องเป็นไม้เอก
มันแสบแสบแสบ
ดูฝรั่งนิดๆยังไงไม่รู้นะ
ถ้าเกิดว่าแซบมีไม้เอกมันจะออกเสียงเร็วใช่ไหมคะ
แซบ แซบ
แต่ถ้าไม่มีไม้เอกมันจะออกเสียงแบบลากยาวก็เลยแบบ
ดูน่ากลัวแล้วล่ะ
มันจะไม่อร่อย
กินส้มตำไหมอร่อยไหม
แซ่บ
แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาก็นิยมเขียนมีไม้เอกด้วยอะค่ะ
เอาละสรุปแล้วนะคะกอไก่นะพยายามลุ้นให้เป็นคำตอบที่ถูกนะเพราะว่าถึงจะได้คุมทรัพย์หนังสือไปสะสมเพิ่มอีก 5,000 แล้วก็หนังสืออีก 16 เล่มนะคะแต่ถ้าข้อขอไข่ถูกรับหนังสือไป 9 เล่มนะคะทั้งน้องๆจากไทยรัฐวิทยา 69 แล้วก็น้องๆที่ปัตตานีด้วยนะคะตอนนี้ ถึงเวลาเฉลยกันแล้วคำตอบที่ถูกต้องคือ
คุณผู้ชมคิดว่าข้อไหนครับถ้ากอไก่ถูกครับรับขุมทรัพย์หนังสือเพิ่ม 5,000 บาท
ขอไข่ค่ะแซ่บแบบไม่มีไม้เอก ดังนั้นรับหนังสือเพิ่มไป 9 เล่มขุมทรัพย์หนังสือยังคงอยู่ที่ 15,000 บาท
คำว่าแซบนะครับวิธีสะกดที่ถูกต้องต้องสะกดแบบนี้ครับซึ่งเป็นภาษาอีสานมีความหมายว่าอร่อยนั่นเอง และคุณผู้ชมก็สามารถร่วมสนุกกับท้าให้อ่านได้ด้วยการแนะนำหนังสือเล่มโปรดที่ชื่นชอบพร้อมบอกเหตุผลว่าชอบเพราะอะไรส่งมาที่รายการท้าให้อ่าน 145 ถนนวิภาวดีรังสิตเขตหลักสี่กรุงเทพ 10210 หรือ read@thaipbs.or.th สัปดาห์นี้เรามีหนังสือแผนที่วัฒนธรรมรอบโลกมอบให้10 รางวัลครับ
แหมนะต้องใช้ความสังเกตสังการแล้วก็ต้องมีการเปรียบเทียบหาความรู้ด้วยตัวเองเพิ่มเติมด้วยบางทีคำเราคุ้นๆไม่ได้หมายความว่าจะถูกเสมอไปต้องมีการตรวจทานนะคะความถูกต้องกันด้วยเวลาจะใช้ภาษาไทยนะคะเอาล่ะวันนี้เข้าสู่วันพฤหัสแล้วพรุ่งนี้มาติดตามลุ้นกันวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน